สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูกิฟต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกในแนวตั้งและแนวนอนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การหาผลบวกในแนวตั้ง ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 5 บวก 7 การบวกในแนวตั้ง เด็กๆต้องเอาจำนวนทั้งสองจำนวนมาเขียนให้อยู่ในแนวตั้งแบบนี้นะคะ 5 7 เขียนให้ตรงกันนะคะ จากนั้นใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ขีดเส้นใต้1เส้น ทีนี้เราก็เริ่มบวกได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งค่ะ ในที่นี้เราจะนับต่อจาก 7 ไป 5 ครั้งนะคะ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 คำตอบคือ 12 ค่ะ เด็กๆเขียนเลขให้ตรงหลักนะคะ เลข 2 ใส่ให้ตรงหลักหน่วย เลข 1 ใส่ให้ตรงหลัก 10 แบบนี้ค่ะ ถ้ามั่นใจว่าเขียนตรงหลักแล้ว ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ เราจะเรียกเลข 5 ว่า ตัวตั้ง เรียกเลข 7 ว่าตัวบวก และคำตอบ 12 เราจะเรียกว่า ผลบวกค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไป 9 บวก 8 เขียนให้อยู่ในแนวตั้งนะคะ 9 8 ถ้าเขียนตรงกันแล้วใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ขีดเส้นใต้1เส้น แล้วเริ่มบวกโดยการนับต่อจากเลข 9 นะคะ ไปอีก 8 ครั้งค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ยคำตอบคือ 17 ค่ะ ใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ 7 ให้ตรงกับหลักหน่วย 1 ให้ตรงกับหลัก 10 เมื่อมั่นใจว่าตรงหลักแล้ว ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ เราจะเรียก 9 ว่าตัวตั้ง เรียก 8 ว่าตัวบวก และเลข 17 เรียกว่าผลบวกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ2บวก9ค่ะ เขียนเลข2และเลข9ในแนวตั้งนะคะ ถ้าตรงกันแล้วใส่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ ขีดเส้นใต้1เส้น เราจะนับต่อจาก9ไป2ครั้งนะคะได้เท่าไหร่เอ่ย ง่ายมากๆค่ะ11นั่นเอง เขียนเลขให้ตรงหลักเหมือนเดิมนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ ถ้าตรงหลักแล้วขีดเส้นใต้2เส้นเลยค่ะ เราจะเรียก2ว่าอะไรนะคะ ตัวตั้ง เรียกเลข9ว่า ตัวบวก และ11คือ ผลบวกค่ะ ตัวอย่างต่อไป7บวก7เหมือนเดิมนะคะ เขียนในแนวตั้งค่ะ ใส่เครื่องหมายบวก ขีดเส้นใต้1เส้น จากนั้นเริ่มบวกค่ะ นับต่อจาก7ไปอีก7ครั้ง ได้เท่าไหร่เอ่ย14ค่ะ ใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ ถ้าตรงแล้ว ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ7ตัวข้างบน เรียกว่าตัวตั้ง 7ตัวข้างล่าง เรียกว่าตัวบวก และ14คือผลบวกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ6บวก8คุณครูเขียนเลขตรงกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนให้ตรงกันด้วย6บวก8นับจาก8ไปอีก6ครั้งค่ะ เท่ากับ14 4ให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ1ให้ตรงกับหลักสิบ ต่อไป5บวก6ค่ะ นับต่อจาก6ไป5ครั้ง เท่ากับ11ค่ะ ถ้าเขียนตรงหลักแล้วขีดเส้นใต้2เส้นเลยค่ะ ต่อไป11บวก4ค่ะ เขียนเลข11ก่อนนะคะ เขียนเลข4ให้ตรงกับหลักหน่วยค่ะ ใส่เครื่องหมายบวก หลักหน่วยอยู่ตรงนี้นะคะ 1 กับ 4 ตรงกันหรือยัง และเลขด้านหน้าคือหลัก 10 นะคะ นักเรียนเขียนเลขให้ตรงหลักนะคะ จำนวน 4 อยู่ในหลักหน่วยใส่ให้ตรงหลักหน่วยนะคะ จากนั้นขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ แล้วเราก็เริ่มบวกกันได้เลย นับต่อจาก 11 ไป 4 ครั้งค่ะ เท่ากับ 15 ใส่เลข 5 ให้ตรงหลักหน่วย ใส่เลข 1 ให้ตรงหลัก 10 นะคะ ถ้าตรงแล้วขีดเส้นใต้ 2 เส้นเลยค่ะ เราจะเรียก 11 ว่า ตัวตั้ง เรียก 4 ว่า ตัวบวก และ 15 คือผลบวกค่ะ ข้อต่อไป 15 บวก 5 เขียนเลข 15 ก่อนนะคะ จากนั้นเขียนเลข 5 ค่ะ ใส่เครื่องหมายบวก เขียนให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วย หลัก 10 จากนั้นขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ ทีนี้เราก็นับต่อจาก 15 ไป 5 ครั้ง เท่ากับเท่าไรเอ่ย 20 ค่ะ ใส่เลข 0 ให้ตรงหลักหน่วย ใส่เลข 2 ให้ตรงหลัก 10 นะคะ ถ้าตรงกันแล้วขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ เลข 15 คือ ตัวตั้ง เลข 5 คือ ตัวบวก และ 20 คือ ผลบวกค่ะ ข้อต่อไป 10 บวก 9 10 9 ใส่เลข 9 ให้ตรงเลข 0 นะคะ ใส่เครื่องหมายบวก นี่คือหลักหน่วย นี่คือหลัก 10 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ จากนั้นนับต่อจาก 10 ไป 9 ครั้งค่ะ คำตอบคือ 19 ค่ะ ใส่เลข 9 ให้ตรงหลักหน่วย ใส่เลข 1 ให้ตรงหลัก 10 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ 10 คือตัวตั้ง 9 คือตัวบวก และ 19 คือผลบวกค่ะ ข้อต่อไป 3 บวก 12 ใส่เลข 2 ให้ตรงกับเลข 3 นะคะ เพราะอยู่ในหลักหน่วย เลข 1 อยู่ในหลัก 10 นะคะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ จากนั้นนับต่อจาก 12 ไป 3 ครั้ง คำตอบคือ 15 ค่ะ ใส่เลข 5 ให้ตรงหลักหน่วยนะคะ เลข 1 ตรงหลัก 10 ขีดเส้นใต้ 2 ครั้งค่ะ 3 คือตัวตั้ง 12 คือตัวบวก และ 15 คือผลบวก 6 บวก 14 ค่ะ เท่ากับ 20 นะคะ สังเกตนะคะว่าเราต้องเขียนเลขให้ตรงหลักกันค่ะ 13 บวก 3 ค่ะ เท่ากับ 16 ค่ะ การหาผลบวกในแนวนอน อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆต้องเคยทำแน่นอน 8 บวก 8 ค่ะ คิดไปพร้อมกันเลยนะคะ เท่ากับ 16 ข้อต่อไปค่ะ 5 บวก 6 ค่ะ เท่ากับ 11 9 บวก 4 ค่ะ เท่ากับ 13 7 บวก 11 ค่ะ เท่ากับ 18 15 บวก 2 ค่ะ เท่ากับ 17 5 บวก 14 เท่ากับ 19 เรียนจบกันไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจตรงไหน ถามคุณครูประจำวิชาได้เลยค่ะ และอย่าลืมหมั่นทบทวนอยู่สม่ำเสมอนะคะ ที่สำคัญมีการบ้านอยู่ท้ายคลิปด้วย เด็กๆอย่าลืมทำกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ